มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ม้า อรนภาเล่านาที ทั้งตกใจและดีใจ ลิซ่าเป็นฝ่ายเข้ามาทักเอง นับว่าเป็นเรื่องราวน่ารักน่ารักระหว่างดารารุ่นใหญ่ม้า อรนภาแล้วก็ลิซ่านะคะ เมื่อวันที่ 13 มีนาคม 2567 ทางด้านคุณแม่ม้าโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวเผยภาพ คู่กับสาวลิซ่าพร้อมข้อความระบุว่า มาเกาหลีครั้งนี้ดีใจมาก เดินดูเสื้ออยู่ในร้านแบรนด์หนึ่ง ที่เงียบสงบ ได้ยินเสียงผู้หญิงสองคนคุยกันเป็นภาษาอังกฤษที่โซฟา แต่เราไม่ได้สนใจนอกจากดูเสื้อไปเรื่อยๆ พอเดินใกล้สองคนที่นั่งอยู่นั้น ก็มีเสียงผู้หญิงคนหนึ่งเรียกพี่ม้า เราหันไปมองเสียงที่อยู่ใกล้มากๆ เห็นหญิงสาวใส่หน้ากากยืนอยู่ ดิฉันทำหน้างง ผู้หญิงคนนั้นพูดว่าลิซ่าค่ะ ฉันก็ยังงงอยู่ลิซ่าไหน จึงบอกว่าถอดหน้ากากสิ พอถอดออกมาคือลิซ่าจริงๆด้วย ดิฉันตกใจมากและดีใจมากๆที่ได้เจอเธอ ดิฉันจึงพูดว่าขอบคุณมากนะที่ทักพี่ คนดังระดับโลกทักดิฉัน ดิฉันขอกอดนางและตามด้วยขอถ่ายรูปได้ไหม ต้องถามเพราะนางมากับผู้จัดการ นางบอกว่าได้ แต่ขอทาปากหน่อย เพราะว่าเพิ่งจะลงเครื่องมาจากปารีส ยังไม่ได้ล้างหน้าเลย แต่มาช้อปปิ้งได้ เพราะว่าคืนนี้นางต้องไปงาน จึงได้รูปนี้มา โดยการขออนุญาตเป็นที่เรียบร้อย เราคุยกันอยู่นานพอสมควร ด้วยความภาคภูมิใจที่เธอก้าวมาถึงจุดนี้ได้ ปลื้มใจนางจริงๆ นางบอกว่าจะไปเล่าให้แม่ฟังว่าเจอใคร และบอกว่าไม่คิดว่าจะได้เจอพี่ม้า นางตื่นเต้นพอกับเรา ใช้เวลาเมาส์กันนาน เราก็เลยบอกด้วยว่าผู้จัดการเธอด้วยนะว่าพี่เป็นใครจะได้ไม่หงุดหงิด แต่ผู้จัดการนางก็เป็นคนถ่ายรูปให้เรานะ ดีใจเป็นที่สุดที่ลิซ่าทักดิฉัน เด็กคนนี้น่ารักจริงๆ ถึงไปได้ไกลขนาดนี้ ถึงยิ่งใหญ่ระดับโลกขนาดนี้ ม้า อรนภาเล่านาทีทั้งตกใจและดีใจ ลิซ่าเป็นฝ่ายเข้ามาทักเอง ขอขอบคุณข้อมูลจาก td.com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ